ไป4 โมง 3 โมง
มีอะไรลูกเอ๋ย
เรียกอะไรนะรวมญาติ ไปคุยกัน
ว่ามา
ฝรั่ง <laughs> มันเฟรก มันเฟรก
มันเพจไปหาใครอยู่ไหน
โน่นไงรอพ่อปู่
อ๋อ รอพ่อปู่อาว่ามาเลยมีอะไรจ้าลูกเอ๋ย
เมื่อวานเนี้ยเดินจงกรมอยู่ตรง
ใช่ใช่ได้ได้แม่ก็ยืม
เขาว่าอะไรนะ
ชายน้ำเดินจงกรมอยู่ตรงชายน้ำอ่ะแล้วอยู่
เดินจงกรมอยู่ตรงชายน้ำค่ะเมื่อวานเนี้ยค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไร
จุกท้องปวด
จุกที่ท้องค่ะ
ปวดจน
จุกท้องมากครับอ่ะ
มากเลยจนแบบที่ตัว
แล้วตอนนี้
แล้วก็
หายแล้ว
แล้วมาเอา ยา
คือเ
อ๋อ
หอม
มื่อวานคุณแม่เขามีอาการจะเป็นลมใช่ไหมคะ
อืม
คือลมตีขึ้นนะคะจะเป็นลม
เหรอ
แล้วพอดีเขาก็
วิญญาณอยู่ในตัว
แล้วก็พอได้กินยาหอมหลวงพ่อไปสักแป๊บหนึ่งอยู่ดีหายเลยค่ะ
หายแบบ ปิดทิ้งเลย
เอาวิญญาณเอ๋ยเอาบุญไปเปิดโอกาสให้เขา ตั้งใจปฏิบัติ จะได้ไปเกิด จะได้หมดปัญหาหายเจ็บหายปวดหายหิวหายก็หายทุกข์หายทุกข์หายทรมานได้เป็นเทพบุตรเป็นนางฟ้าเอาขอให้มีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสบุญบารมีเต็มเปี่ยมอ้าวโชคดีทั้งคู่อ้าว
ไม่มีแต่ไม่ได้จะซื้อ อยากจะบรรยากาศลม
ขอบพระคุณหลวงพ่อมากนะเจ้าค่ะ
ว่า
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ